บ สวัสดีครับผมจากช่องจักรพันธ์ก่อทองนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว Caterpillar D4K XL ระบบจอยสติ๊กรุ่นใหม่นะครับ เนี่ยผมขับให้ดูก่อน เริ่มจาก control ฝั่งขวานะ control ฝั่งขวา ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ เอียง ปรับใบมีดนะครับปรับซ้ายขวา เนี่ยนะครับเอียงซ้ายปรับดัน หมุนซ้ายหมุนขวานะนี่ นะครับ หมุนได้เยอะมาก ส่วนปุ่มนี้ คือสั่นใบมีด นี่นะครับถ้าผมกดปั๊บผมกดปุ่มนี้นะนี่ ปุ่มสั่นใบมีดนะครับ แล้วก็ถ้าดันมาซ้ายก็เอียงใบมีดนะครับนี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่ เนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวานะครับนี่ อย่างนี้โอ้ล้ำมากครับ ส่วนดันไปหน้าขึ้นลงครับ ดันไปหน้านี่ขึ้นลงนะ นี่ โอ้ขับสบายมาก ส่วนปุ่ม control ซ้าย ปุ่ม control ซ้าย ถ้าเรา ดันมาทางซ้ายรถมันจะหมุนนะครับ เหมือนหมุนซ้ายนะครับเนี่ยหมุนซ้ายนะครับนี่ หมุนซ้ายนี่แล้วฝั่งล้อฝั่งนี้มันจะหมุนนี่ ถ้าเราดันมาฝั่ง ดันถอยหลัง ต้อง ดันมาขวานะครับถ้าดันมาขวามันจะหมุนมันจะหมุน มันจะหมุนขวานะครับ ถ้าดัน มาขวามันจะหมุนขวานี่ ฝั่งนี้ไม่หมุนฝั่งนี้จะหมุน นี่เกียร์เดินหน้าถ้าดันไปหน้าคือเกียร์เดินหน้า ดึงถอยหลัง เกียร์ถอยหลัง ส่วน ปุ่มนี้เร่งความเร็วนะครับ สมมติถ้าเดินหน้าถ้าเราเนี่ยเรากำลังเดินหน้าอยู่เนาะ เดี๋ยวผมเร่งเครื่องอีกหน่อยหนึ่ง นี่เดินไปหน้าถ้าเราเดินหน้าสมมติว่าเดินหน้าอยู่ ตอนนี้เราเดินหน้าอยู่ ไหน 0.1 นะครับอันนี้คือเกียร์เดินหน้า 0.1 คือช้ามากเนี่ย 0.1 แล้วผมจะเร่งตัวนี้นะครับดันไปหน้านะ อันนี้คือ 0.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ 1.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมจะเร่งไปเรื่อยๆนะ สูงสุดคือ 3.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ เดินไวนะครับแต่ผมเร่งเครื่องนิดเดียว ส่วน 2.0R นี่คือเกียร์ถอยหลัง ผมจะดึง control ถอยหลังปั๊บ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันช้าสุดนะครับนี่คือ 0.1 คือช้าสุดนะครับ นี่ แล้วผมจะดันตัวนี้ขึ้นหน้านะครับ คือดันขึ้นหน้า เนี่ยปรับเรื่อยๆปรับไปเลย 3.5 ครับเนี่ยปรับมันปรับได้ถอยได้เร็วกว่าไปหน้านะครับ 3.5 โอ้ ได้เร็วมาก แล้วให้ช้าหน่อย เราปรับให้ช้าแล้ว โอ้ขับสบายมาก เนี่ยผมจะถอยหลังมันเลี้ยวนี่เห็นไหมนี่ เลี้ยวแล้วเนี่ย นี่ครับ มีกระจกโอ้ย กระจกมองข้างใหญ่สวย ขับไปข้างหน้าไปจอดใกล้แมคโครครับ นี่ผมมาช่วยงานมูลนิธิอยู่กิ่งแก้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้รีวิว D4 ให้ดู มีโอกาสได้ขับให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้คือเหมือนเบรกครับเนี่ยพอเราเหยียบคันเร่งมันจะผ่อน แต่ตัวนี้ก็เร่งอยู่เยอะเหมือนกันนะคันเร่ง ครับแล้วเราปล่อยมันก็เร่ง นี่ปุ่มลด ส่วนระบบนี้คือระบบล็อกทุกอย่างนะครับในรถคันนี้คือโหมด P ล็อก นี่คือ ระบบล็อกเหมือนกัน แต่มันล็อกพวก คนละอย่างอันนี้ระบบใบมีดเอ้ยระบบปัดน้ำฝน อันนี้ก็ปัดน้ำฝนหลังอันนี้ปัดน้ำฝนข้าง เอ้ยข้างกระจกนะกระจกนี่นะครับนี่ มันเป็นประตูนะครับตรงนี้นี่ กระจกประตูซ้ายขวา อันนี้คือ กระจกหน้านี่นะครับระบบปัดได้หมดเลยนี่1 2 3นี่ครับ นี่ไฟ ระบบไฟอันนี้ระบบแมนนวล ระบบแมนนวลนะ อันนี้กล่องอะไรไม่รู้นี่ นี่คือวิทยุ เดี๋ยวก็ถอดออกแล้ว นี่คือกระจกมองหลังนะ นี่ กระจกมองหลัง นี่ระบบแอร์ครับ พัดลม ร้อน ร้อน เย็น ตบเอาลมจากข้างนอกเข้า ลมข้างในเข้า นี่คือชั้นวางของ นี่ข้างใน นี่คือที่วางมือ เบาะกำมะหยี่นะ เบาะกำมะหยี่นั่งสบายนิ่มมาก ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีเลย ผมหาลำโพงอยู่นะ ลำโพง เอ้ย เอาไว้ตรงไหนเนาะลำโพงเนี่ย นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ หาลำโพงไม่เจอ มีวิทยุแต่ไม่เจอลำโพง เวลาจอดปั๊บ ล็อก ปั๊บล็อกแล้วนะครับ ขึ้นตัว P แล้ว นี่คือล็อก ปิดแอร์ ปั๊บน้ำยา ปิดน้ำยา แล้วก็ดับเครื่องครับ เปิดประตู นี่ตัวเปิด ดันไปไหน ดันขึ้นบน นี่ออกมาแล้ว มาดูภายนอกกันนะ นี่ครับ DCKXL เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนะ ดูเครื่องทีหลัง roller มี1 2 3 4 5 6มี6 6 7ตัวนี่แหละครับ มีการ์ด1ตัว มีการ์ด2 มีการ์ด2ตัวนะ มี carrier 1ตัวนะครับ มี carrier 1ตัวเหรอ เฮ้ย มีน้อยแท้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ใช่ มี carrier 1ตัวครับ นี่นะ ของเก๋งสวยมากครับ สวยจริง ใบมีด ดูใบมีดดิ เทียบกับ PC 70เนี่ยโห ใหญ่กว่า PC 70อีกหน่อยหนึ่ง ใบมีดก็สูงประมาณเมตรกว่านะ สูงเท่าเอวผมครับสูงเท่าเอวผมผมสูง182 180กว่า สูงเท่าเอวผมเลยนะ กระบอกมีหนึ่งกระบอกอันนี้คือ กระบอกตัวยกนะครับยกใบมีดขึ้น อันนี้กระบอก ดันใบมีด สไลด์ครับสไลด์ซ้ายขวา อันนี้คือ ตัวเอียงใบมีดนะครับกระบอกนี้ นะครับตัวเอียงใบมีดอันนี้สไลด์ซ้ายขวา ไอตัวสั่นมันน่ะ ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ มันมีตัวสั่นมัน ไม่รู้อ่ะไม่รู้ นะให้ดูเครื่องนะฮะ เครื่อง4สูบครับเครื่องแคตเตอร์พิล่า4สูบ มีกรองน้ำมันกรองดักน้ำ กรองอากาศก็น่าจะเป็นแบบใหม่นะ รุ่นนี้ดูกรองอากาศหน่อย ผมไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบไหน แกะยังไงเนาะ นี่เหรอ อ๋อ ให้ดึงพร้อมกัน อ๋อเนี่ย อ๋อนี่ไงครับกรองอากาศมันจะเป็น แบบนี้ นี่ครับมันจะเป็นไส้อย่างนี้ แปลกดีเว้ย นี่ตัวดูด แต่กรองมันเป็นอย่างนี้นะครับ เฮ้ยดีเลย นี่ข้างในก็เป็นอย่างนี้ อ๋อ มันไม่ใช่เอามาเป่านะครับ ตัวนี้เหมือนว่าเปลี่ยนไส้เอา โอ้ยใส่ยากแท้ เดี๋ยวผมล็อกก่อนนี่ เครื่อง อันนี้อะไร นี่แผงแอร์ พวกแอร์พวกกรองไฮดรอลิก อยู่นี่นะครับแผงแอร์ นี่ที่เติมน้ำมันอยู่ข้างหลัง นี่ที่เติมไฮดรอลิก นี่ก็ที่ดึงข้างหลัง นี่ที่ตัดไฟนะครับที่ตัดไฟข้างหลังนะ อันนี้อะไรไม่รู้ครับข้างบนนี่ไม่รู้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวก ปั๊ม กับแบตเตอรี่ ปั๊มกับแบตเตอรี่ น้องบุญนี่อะไรนี่คืออะไรมัน เนี่ย
ตัวล็
ล็อกประตูเหรอ
อกประตู
อ๋อ นี่คือที่ล็อกประตู นี่ครับพับนะ ถ่ายคู่หน่อยดิจะเอาลงให้ นี่คือ ลุงบูนนะครับคนขับแทรกเตอร์ของเรานะครับ D4 เดี๋ยวอีกรูปหนึ่ง นี่ครับให้ดูภาพรวมๆครับ ดูภาพรวมๆมาช่วย มูลนิธิสำนักสงฆ์กิ่งแก้ว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ